ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
จุ๋ย พุฒ โพสต์หวานซึ้งครบรอบแต่งงาน พร้อมคำมั่นสัญญาคงเดิม ผ่านไปแป๊บเดียวก็ถึงวันครบรอบวันแต่งงานสำหรับนักแสดงจุ๋ยวรัทยา และพุฒ พุฒิชัย โดยทั้งคู่ควงแขนเข้าวันวิวาห์เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 61 ที่ผ่านมา ท่ามกลางแขกคนสนิทมาร่วมแสดงความยินดี ณ โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ ล่าสุดสาวจุ๋ยก็ได้โพสต์ภาพในวันแต่งงาน พร้อมทั้งเผยความในใจถึงสามี เป็นแฟนกัน 3 ปี แต่งอีก 2 ปี เราเดินทางจับมือกันแบบนี้มา 5 ปีแล้ว เป็น 5 ปีอาจที่จะผ่านหลากหลายเรื่องราว แต่เราก็ผ่านมันมาได้ตลอด สุดท้ายในทุกๆวันที่มีกันและกันมันมีความสุขมากๆ ขอบคุณพุฒนะคะ ที่ดูแลจุ๋ยอย่างดีมาตลอดทั้งกายและใจ รู้สึกโชคดีมากที่ได้มารักกันแบบนี้ รักที่สุดนะคะ @พุฒ_dj #PJTheWedding2018 #HappylyEverPJ #PJ161161 #พุฒจุ๋ย Anniversary ในขณะที่ดีเจพุฒก็ได้โพสต์ภาพครบรอบวันแต่งงานเช่นเดียวกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า จะทำให้ยิ้มแบบนี้ทุกวันและตลอดไปเลยนะ วันนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วไวมาก รักนะคะ @วรัทยา #PJTheWedding2018 #HappylyEverPJ #PJ161161 #พุฒจุ๋ย Anniversary